ติดกันนะทุกคนนะ แอ่งเก่านะแอ่งเดิมขึ้นแล้วนะขึ้นแล้ว น่าจะเหยียบเหยียบกันฟรีช่วยนะแล้วก็ขึ้นเลย นี่แล้วก็ใกล้จะครบหน้าแล้วนะ เดี๋ยวก็รอ รถขุดก็ขุดมาเรื่อยๆวันนี้ ไม่รู้ว่าจะถึงบ่อหรือเปล่านะทุกคนนะเดี๋ยวต้องดูกันไปเรื่อยๆลุงน้อยก็ไม่รู้ว่าเขาจะ เอาคนละกี่ร่องนะแต่ก็ดูแล้วจะ ไม่ค่อยเยอะเนาะวันแรก ต้องดูทางก่อนแล้วลองเอารถมาลงด้วย เหมือนรถเปล่าก็น่าจะดิ้นฟรีนะเนี่ยต้องดู ครับเดี๋ยวเดินไปงูดีกว่าลุงน้อยไปรีวิว เครื่องดีกว่าว่ามากี่เครื่องมีเครื่องอะไรมั่งนะ ครับเลยนะก็มาถึงนะเพื่อนนะลุงน้อยเดินมาถึง นี่นะ คันที่หนึ่ง ยันมานะคันนี้ก็ยันมาเนี่ยต่อใหม่นะเพื่อนนะเนี่ย รีใหญ่ๆเลยใหม่เลยใหม่ๆคันที่สอง นี่ก็เป็นคันที่สามนะทุกคนนะเนี่ย เดี๋ยวพาเดินดู สองลูกเตะนะสองลูกเตะ ทุกคันหรือเปล่าเดี๋ยวจะพาเดินดูด้วยนะ โอ้โหน้ำมันเกียร์นะคันนี้น้ำมันเกียร์ไหล ติ๊กติ๊กเลย โอ้คันนี้รถน้ำภาคนะน้ำภาคเพิ่มลูกเตะแล้วนะเนี่ย สองลูกเตะแล้วตอนแรก เมื่อก่อนนี้ที่ลุงน้อยเคยเจอนี่แต่นานแล้วนะ ลูกเตะเดียว นี่นี่คันนี้ร้อยยี่สิบ อันนี้ลูกเตะเดียวทุกคนเนี่ย อันนี้เป็นลูกเตะเดียวร้อยยี่สิบสาลี่นะสาลี่สวยๆทุกคันเลย นี่ก็ร้อยยี่สิบ นี่นะ โอ้สาลี่อย่างนี้แท้ทั้งนั้นเลยนะโอ้คันนี้สวยทุกคนเนี่ย นะท่อเดี๋ยวลั่นแน่เลย โอ้กว้างๆรถกว้างๆใหญ่ๆกันเลยนะ โอ้ร้อยยี่สิบวันนี้ร้อยยี่สิบมาหลายคันเลย เนี่ยนะทุกคน นี่มาถึงคันนี้เลย คันนี้ก็ร้อยยี่สิบ นี่คันนี้ก็ร้อยยี่สิบนะ เดี๋ยวนี้ก็จะนี่นะ ก็จะตัดช่วงนี้ต่อคือลุงน้อยยังตัดไม่เสร็จนะตัดมันได้แค่นี้แหละเดี๋ยวนี้ก็จะตัดอันนี้ตัดให้ทะลุขุดทะลุนี้เสร็จ แล้วฟากคันนี้ก็ เดี๋ยวจะบอกให้ต้นกันนะ นี่ก็มาตัดต้นเอาไปแล้วลุงน้อยก็จะตัดทยอยขุดให้หมดแปลงเลยนะ คือรถกำลังรวมอย่างนี้คือขุดได้ขุด ถ้าเขาออกไปแล้วเขาก็จะไปเข้าขุดแปลงอื่น แล้วทีนี้ก็จะนาน กว่าจะได้มาลง แล้วเดี๋ยวไปดูตอนอีกทีก็ตอนรถลงงานกันนะเริ่มเข็น ครับตอนนี้ก็ เก็บเสร็จกัน เกือบทุกหน้านะก็ยังเหลือหน้าริมนี้ ก็ยังช่วยกันนะ แล้วก็ เอารถไถมาช่วย ย่ำทางกันนะทุกคนนะ เละมากเลย เนี่ยนะ เริ่มลงงานแล้วนะนี่นะคันนี้คันใหม่นะทุกคนนะ ต่อใหม่นะคันนี้ กว้างเนื้อเต็มถนนมาเลยนะแต่ถนนแคบๆนี่คือว่าโอ้โห หาทางเลี่ยงกันยากนะทุกคนนะเนี่ย มาแบบว่าเต็มถนนมาเลยนะ อันนี้ก็เป็นยันมาร้อยห้าสิบนะ เนี่ยเบรกนะอยู่จึ๊กเลย เขาก็มีที่ใส่กระติกน้ำนะทุกคนนะที่ใส่กระติกน้ำทำออกไปอยู่ข้างเลย เวลานั้นจะได้ไม่เกะกะนะเบรกแน่นอนนะเบรกแต่ละคันนะ นี่ก็เป็น แซด ที นะร้อยห้าห้า อันนี้ก็เป็นของนภาคนะ อันนี้ก็เป็นยันมา ร้อยห้าสิบนะคันนี้ เนี่ยทุกคนรถไถก็ จะออกเละนะตรงนี้จะแอ่งน้ำเยิ้มเลยนะ แต่ไม่รู้ว่าจะ ช่วงเนี้ยจะยากอยู่ช่วงทางออกนะทุกคนนะเนี่ยช่วง ก็ไม่แน่อาจจะต้องพุ่งมาแล้วยศเอารถ ขึ้นถนนเลยนะแล้วก็ คือยังไงก็ดูกันอีกทีเวลานั้น คือใช้รถย่ำทางอย่างเดียวเลยดูแล้วนะผ่านหน้าไม่ได้วางเลยนะ ใช้รถ นั่นนะใช้รถคูโบต้าย่ำตอนนี้ก็เริ่ม เพราะดินไม่เป็นก้อนเลยนะทุกคนดินดินของลุงน้อยไม่เป็นก้อนนะ เนี่ยเริ่มลงงานกันแล้วนะ นี่นะ แรงๆนะคันหน้าภาคอะ คันหน้าภาคนี่เป็นเครื่องเดิมๆนะเนี่ย แรงนะคันนี้ ยังไม่รู้นะว่าจะได้ คันละกี่ตันเดี๋ยวก็มาดูกันอีกทีนึง ดูนะ เสียงท้าย เสียงดังบุบบุบ เสียงท่อ เสียงท่อดังใหญ่ๆนะไม่รู้รถใคร ก็ยังไม่ไม่เห็นนะ นี่นะคันนี้ก็เคลียร์ นู่นรถนรันก็ไปเลี้ยวนู่นเลยนะ นี่นะคนนี้ขับเก่งมากนะเนี่ย ขับเก่งมากเลยคันนี้ คันนี้ก็เป็น ร้อยยี่สิบนะก็ยังมีอยู่คันท้ายนู้นนะอันนู้นยังเป็น ร้อยห้าสิบอยู่ เกตมาก็ย้ำเข้าอีกทีนะ เพื่อจะให้แน่นตอนนี้ก็คันหน้าภาคเริ่มขึ้นแล้วนะเริ่มขึ้นในให้รถ มีหนักให้รถหนักซะหน่อยถ้ารถหนักจะจะเลี้ยวง่ายอะไรง่ายนะ โอ้หน้านี้ก็จะเละนะทุกคนนะเนี่ยหน้านี้ช่วงนี้จะเละหน่อย อันนี้ก็ไปร้อยยี่สิบนะทุกคนนะ ไปได้นะทุกคนนะ เราได้สบายสบายนะ คันนู้นก็เป็นร้อยห้าสิบนะเป็นร้อยห้าสิบท่อหน้าคันนู้นนะ คันนี้ก็เป็นของเสี่ยแม็กนะเสี่ยแม็กวันนี้เอาร้อย ร้อยยี่สิบมาเนี่ยนะเอาร้อยยี่สิบมา